นี่จะได้ลงวันไหน แต่ที่รู้ก็คือมือกูสั่นเนี่ยแหละ อาจจะไม่ค่อยสนุกเลยเพราะว่ามือสั่น นี่ นะห้อง ที่กูอยู่เอง อืม อืมกดยากนิดหน่อย อาจจะเสียวนิดหน่อย สำหรับกูนะ ก็คือต้องเกาะเออ มันเสียวจริงนะ มา นี่ ทุกคนก็ไม่เสียวแต่มาจริงๆแล้วจะเสียว นี่ ขึ้นข้างบนแม่งเอ้ยแล้วใครดูดิไม่มีใครนะ นี่ ตรงนี้คือที่ชมวิวตรงนี้ ไม่รู้แหละแต่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งก็เสียว แต่ไม่เป็นไรมันไม่ตกกูจำได้ ตั้งแต่ตัดนี่แหละต้องเกาะ เสียวเหลือเกิน เออแต่มาอยู่ตรงนี้ได้ ตอนกลับนี่ดิ มาแล้ว ตอนลงก็เสียว มา มันอยู่ติดอันนี้นะ อืม จุดชมวิวก็เยอะอันนี้เหมือนไททานิกเลยเนี่ย ไม่เหมือนเท่าไหร่ละแต่ว่าอันเนี้ย มันคล้ายเรือสำราญเลยเฮ้ยดูประตูดิกับหน้าต่างอ่ะมันคล้ายนะ นี่นี่ อยู่ที่ลำพูนอะ ถ้าใครรู้จักเนี่ยจะเคยมากันนะ ก็คือตรงนู้นนะ นู่นก่อนที่จะมาถึงนี่นะหมายถึงมันติดกันนั่นแหละ ก็คือมันจะเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็นั่นแหละ นะ นะ ซึ่งถามว่ามันเข้า ทางไงเหรอ ก็คือคุณต้องเอาถนนนู่นน่ะนู่น อ่ะแล้วเลี้ยวมาแล้วมาถึงนี่ อ่ะถึงร้านนู่นใช่ไหม อ่ะก็ ใกล้ๆกันเลย แล้วระหว่างทางมีรถไฟด้วยนะ อันนั้นคือผ้าอะไรไหนซูมเข้าไปดิ อืมเขาปกรถไฟนะ อืม นี่ก็มีเรือเป็ดด้วย นี่ อืม นี่ อืมเออ ไม่ได้จะขี่หรอก นะ เออ ขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนไททานิก เดี๋ยวนิดหน่อย ถ้าความจริงแล้วนะถ้ามานะ แบบเหมือนแบบ ในคลิปมันจะไม่เห็นใช่ไหม ฮะแต่จริงๆอ่ะเรายังเห็น น้ำข้างหลัง มาจากถนนเส้นนั้นอ่ะ อือฮะ ก็คือข้างบนนี้ก็คือเราไปถ่ายเมื่อกี้แล้วก็คือเข้ามา ก็คือ ถ้าใครเข้ามานะถ้าใครรู้จักสนามกอล์ฟที่ สนามกอล์ฟหริภุญชัยนะ ก็เข้ามาซอยนั้นแหละแต่ว่า ให้เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปตรงไปคุณก็จะเห็นแบบที่แบบ มันแบบเป็นแบบ เหมือนคล้ายกับประตูนอกวัดหมายถึงแบบที่มันจะเป็นเสาแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ เออ แบบ อันเนี้ยพูดยังไงดี เออ เนี่ย อืม แหละ ไม่รู้แหละว่าพูดยังไง แต่นั่นแหละตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ จนถึงทางที่ คุณจะเห็นใช่ไหม เออหมายถึงมาแล้วก็ถนนตรงนั้นอ่ะมันจะปิดอยู่ ถนนตรงนั้นก็ใช้มาร้านได้แล้วก็อีกอย่างถนนเส้นที่คนมาเมื่อกี้ รถมาเมื่อกี้เออก็มาได้นี่ ร้านอยู่ ฮะ ไม่รู้ นะแล้วก็ คนเกาหลีนี่ ห้องเดิมเลยห้องกูเนี่ยแหละ วี ไอ พี สามนี่ห้อง วี ไอ พี สาม อืม อืม
โอ้ยถ่ายที่แม่ไว้เรียบร้อย
นะ
เอาอีกไหมคะเอาอีกไหมเอาเค้กอีกไหม
น่ะ
อิ่มไหม
อือฮึ
เอาเฟรนช์ฟรายไหมคะ
เอา
เอาสั่งพี่เลยนี่เฟรนช์ฟรายครับ
เยอะเลย
ถ่ายรูปไหม
ไม่รู้แหละแต่เออ ฮะ มาข้างนอกต่อ เออ ห้องน้ำอยู่ไหนใช่ไหม นี่ห้องน้ำอยู่นี่ อืม เขาเรียกเขาล็อกแล้ว มา อันนี้ก็คือจะเป็นห้อง วี ไอ พี ทั้งหมดนะ วี ไอ พี ก็จะเป็นห้องข้างในเนี่ยมีแอร์ด้วยนะ นี่แหละอันนี้ วี ไอ พี สอง วี ไอ พี หนึ่งก็มีคน ส่วนอันนี้ก็คือปกตินะ ปกติก็อยู่หนูนอกนี่ไม่ได้ยินเท่าเท่าไหร่แล้วข้างบนนี้ก็เรืองแสงด้วย ทุกคนเห็นมันยังไม่มืดใช่ไหมแต่ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว โอ้ ตอนนี้มันก็ หกโมงห้าสิบแล้วนะ ท้องฟ้าเริ่มมืดไปอีกระดับหนึ่งแต่กล้องผมมันสว่างเกินไปนี่ส่องไฟไว้อีกนี่ ก็สว่างเกิน อืม แล้วก็มีน้ำพุที่พุ่งออกมาจากตรงนู้น นะ ไม่รู้ว่าวันนี้ วันไหนจะลงคลิปนี้ แต่น่าจะเป็นวันนี้แหละที่ลง แต่ยังไม่เปิดเน็ตอ่ะเออ นะฝั่งนู้นก็จะมีนี่แต่ไม่เกี่ยวนะอาจจะใช่ร้านเหมือนกันแต่ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยไป ที่เนี่ยเคยมาแล้วไม่ไม่เคยมาอันนี้คือครั้งแรกเลย อืม อืมมีพัดลมมีอะไรต่างๆเนี่ยแหละ ก็มาได้นะ นี่ โอ้โห มีต้นแล้วก็นี่ห้อง วี ไอ พี ก็จะมีแบบเพลงร้องได้ด้วยเออ เดี๋ยวจะย้อนกลับมาดูคลิปว่ามันเป็นยังไงบ้าง
พรุ่งนี้เราจะกินข้าวที่ไหน
นะอ่ะ นะ
ไปไปด้วยนะ
เนี่ย
พรุ่งนี้ตีกอล์ฟเสร็จเราจะกินข้าวที่ไหน
เนี่ย ลำโพงก็เป็นอย่างนี้ได้อย่างชาร์จแบตได้ด้วยนี่
มันได้ไปกินส้มตำนะไม่อยากกินส้มตำ
นี่เขาก็พูดคุยกันนี่แหละ ตรงนี้เลยมีเยอะมากเลย นั่งได้ทั้งสิบ สิบหกคนเลยนะนี่ แล้วก็มีโซนแก้ว ฮะ เออ
밥 먹었어? 맛있어?
ฮะ
먹을래? 밥 먹을래?
โอ้
นะ อืม
พอมีลูกก็ต้องมาลูกกูว่าเป็นลูก
เบานิดนึง
อะไรนะเบานิดนึง
เบาตัวไหนตัวนั่นเหรอ
อ่ะ นี่นาฬิกาดื้อเลย แล้วก็ตรงนี้มีโซนแก้วมีโซนแก้วแบบนี้แล้วก็มีหลายแก้วเลยอ่ะเออ แล้วก็อันนี้ความจริงแล้ว ไอ้ไม้จิ้มฟันอ่ะมันอยู่ตรงนู้นแล้วก็กล่องทิชชู่มีสามอันนะแต่มันก็อยู่ตรงนู้นแหละ นี่ตรงนี้แล้วก็ นี่ด้วย มีเยอะเลยแหละ แล้วปลั๊กไฟ อืมนี่มีรูปภาพด้วย เออ เล็กอย่าง ตรงนี้มีหลายคนเลย เฮ้ยตรงนี้มีกระบองเพชรแล้วก็อันนี้ด้วยนะ นี่ นี่ตกแต่งเยอะนะ เฮ้ย มีปลั๊กไฟนี้ด้วย นี่
สายแข็งนี่แปลว่าอย่างไร
นี่ มีอันนี้ด้วยนะ และอย่างใต้โต๊ะก็มีถังขยะอันนี้ไม่ใช่แท็บเล็ตอะไรนะอันนี้คือแท็บเล็ตเพลงนี่แหละ
สงสัยเราจะได้อีกุ๊กไก่ไปนะสักคนหนึ่งอ่ะ
มันคือแท็บเล็ต
เออน่าจะได้อีเลิศไปถ้าไม่มีหลุดนะอีเลิศนะ
อะไรครับ ถ่ายอยู่
สิบสิบเอ็ด
อย่าร้องเพลงอะไรบอกมา
แล้วก็ นั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวใช้ทางลัดเลยแล้วกันเออ ดันเก้าอี้แล้ว อืม นี่ทางลัดก็คือก้มใต้นี่ มาและนาฬิกามีไฟด้วยนะ นี่ไฟสีแดงตอนนี้ปรับได้นะปรับได้ทุกสีเลยอ่ะ แล้วก็เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อก่อนเขาเปิดอย่างนี้นะเออ เขาไม่ได้ดึงแบบวงกลมอย่างนี้นะเมื่อก่อนอ่ะ อืมเพิ่งรู้นี่ เขาเปิดอย่างนี้นี่เอง แต่คงยังไม่ลง หรืออาจจะลงเมื่อคืนตอนหนึ่งทุ่มก็ได้
ไปหมดแล้ว
แต่คงนานกว่านั้น น่าจะประมาณสี่ทุ่มนะนะ ที่จะลงคลิปอะ แต่ว่า ไม่ไลฟ์สดแล้วกัน อืม เออแล้วถนนนั่นไปไหนวะ ก็อยากรู้เหมือนกันทำไมมีไฟ ไม่ใช่ เออทำไมมีไฟตรงนู้น แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะ ชั้นบนก็มีตรงนู้นด้วย ตรงนู้นไม่ได้มีอะไรฮะ ตรงนู้นแค่หลังคาโง่ๆแล้วก็นี่ นี่ตรงนู้นนะนี่ก็อันนี้แล้วก็มา เอ๊ะห้องนี้ยังไม่ไปเลย ไม่เป็นไร แล้วก็พัดลมเย็นๆ
โยเข้าหมอกทำไมอ่ะ
อืม สงสัยคลิปนี้ต้องจบแล้วแต่ยังไม่จบนี่
ไหน อ๋อ โดนผัวตบนะ
ไม่ตก
เจอ
อืม
เจอ พอเห็นเธอแน่เพอเจอเพอเจอ
เนี่ยกินเค้กไปด้วย มีไก่ด้วย เป็นไฟมาหรือยังเนี่ย
ขอบคุณที่เธออยู่
ยังไง
ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้
เนี่ย พนักงานอะ
เพราะว่าในวันนั้นฉันขอเธอไว้หรือเปล่า
ก็
แต่ที่เขาร้องแต่ร้อง
ขอเขาสั่งมองเดี๋ยวเขาต้องละ
เติมแก้ว ร้องเลยร้อง
ขอบคุณที่เธอก่อน ไม่รู้ว่าเราอยู่นี้ ไม่รู้ว่าออกก่อนนี้เพราะฉันขอเธอหรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่อง